ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  อันนี้เปลี่ยนคอยเย็นใหม่นะครับเปลี่ยนคอยเย็นใหม่เปลี่ยนวาล์วใหม่ เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับใหม่ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะเปลี่ยนคอยเย็นใหม่ ใส่ละ ประกอบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวใส่ในรถแล้ว ประกอบเรียบร้อยแล้ว ใส่ในรถแล้ว ใส่คัน ใส่ตู้ใส่คันไปแล้วครับใส่ตู้แอร์ใส่คันแล้วประกอบไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า ประกอบแล้วใส่พวงมาลัย
โอ้โอ้โอ้ใส่พวงมาลัย หนักนะครับหนักหนักหนัก หนักครับหนัก โอ้ย ช่วยสิ ประคองไว้หน่อยก็ดี เอาดูไหมเอาดูดูไหม ของไว้สิ มันเข้าเสียบรู เสียบรูนะ นี่ จับไปก่อน เล็งก่อนเล็งรูก่อน เข้ารู แล้วแล้ว เสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเนี่ยวันนี้ ต้องมาพี่ลูกค้า ป้า
ฝั่งนี้มันจะรายละเอียดเยอะหน่อยครับพวงมาลัย ใส่พวงมาลัยใส่ ขายึดเบรกต้องถอดออก มันจะมีท่อนี่ด้วย จะมีท่อ เป่าขาลมเป่าขาอีก รายละเอียดฝั่งนี้จะเยอะหน่อย เอาไปเรื่อยก่อน นะครับฝั่งนี้ก็ใส่ไปแล้ว มีน็อตเบอร์สิบห้าสิบห้าสิบห้าสามตัว เบอร์สิบสาม ข้างในนี้ ใส่เข้าไปแล้วครับ นี่มันจะเป็นท่อ เป่าขาที่มันทางนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะหน่อย ครับ ใส่ไปแล้วอยู่ประมาณนี้ พวงมาลัยก็ใส่แล้วครับ ก็มีน็อตยึดพวงมาลัยข้างในนี้ตัว ยึดข้างในนี่ ข้างบนนี่สองตัว จ้า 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 แล้วก็ชิดอย่างเดียวแล้วครับ มาแล้วเหรอสองคน
พ่อหมูจะลอยแล้ว
ปากดี ตรงนี้ใส่ยากครับ จะเข้าเข้า จะเข้าจะเข้าแป๊บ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  มันจะไม่เข้ามันก็ไม่เข้าให้ นี่เลย อยากจะ ค่ำแล้ว ใส่แบ็กก็ใส่แล้วครับ ใส่แบ็กฝั่งนี้ ใส่แบ็กฝั่งนี้ก็ใส่แล้ว เสียบเข้าไปแล้วครับใส่แบ็ก อ่ะ มันกล้องเข้าไม่ได้ใส่แบ็กข้างในนู้น เดี๋ยวเราใส่น็อตเบอร์สิบครับ เราใส่น็อตเบอร์สิบ เป็นมืดค่ำนะครับนี่ค่ำแล้ว มืดแล้วค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วมืดแล้ว มืดค่ำมาแล้วครับมืดค่ำแล้วครับ โอ้ย ถอดทั้งวันนะครับ ถอดจนมืดค่ำแล้ว มืดค่ำแล้วครับมืดค่ำแล้วครับ มาเส้นเดียวอะ มา มาคู่สิ มีเส้นนี้ มืดค่ำแล้วครับมืดค่ำแล้ว เอ้า เวรกรรม ไฟดับสิ อืมอืม อืม เดี๋ยว ไหนล่ะ ช้าช้าช้า นี่จิตก่อน โอ้ยมืดค่ำเลย มืดแล้วค่ำแล้ว